ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Facebook ของมิกกี้นะคะ วันนี้มิกกี้ก็มี ผลิตภัณฑ์ที่สามารถ ล้างลำไส้หรือดีท็อกหรือช่วยทำให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะ ขับถ่ายง่ายนะคะ ก็คือตัวนี้ นี่ ไฟโตวี่นะคะห่อจริงๆแล้วเป็นกล่องสีเขียว รูปก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยเนี่ยแต่เป็นกล่องนะ แต่วันนี้ไม่ได้เอามาด้วยเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด แล้วที่สำคัญ ทาก่อนนอนพรุ่งนี้เช้าเราก็จะปีดปาดมาก คืออันเนี้ยเวลาที่มิกกี้ท้องผูกหรืออะไรเงี้ยมิกกี้จะดื่มตัวนี้แล้วมันจะทำให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนช่วยให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนี่ก็จะเป็นชงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้กลิ่นก็จะหอมเหมือนกีวี ทานง่าย
หรอ ไม่จริง ก็คิดว่าผมคุณสวย ไม่มีรังแคไง Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคที่มองเห็นได้สูงถึง 99%และนี่พิสูจน์ได้ Head and Shoulders
มีเที่ยวเลยไม่ใช่ เห็นไหมคะว่ามันทานง่ายแล้ว คือถ้าสมมุติใครที่อยากแบบทานนะคะ หรือแบบอยากได้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เดี๋ยวมิกกี้จะทิ้งไลน์กับ เบอร์ไลน์กับเฟซไว้ให้นะ แล้วใครที่ถามกับมิกกี้ว่า ทำยังไงถึงจะขาว เราทานตัวนี้ใช่ไหม เราดีท็อกไปประมาณ 7-15 วันแล้วแต่คนนะคะว่าแบบอะไรยังไง แต่คือสูตรของตัวมิกกี้เองก็จะเป็น ล้างอ่ะคือ 15 วันคือกินตัวเนี้ยทุกคืน 15 วันติดกัน แล้วจะทานตัวนี้ต่อ นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะมอสคอลลาเจนฮะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย สีส้มๆนะ นี่เราจะทานตัวนี้หลังจากที่เราอ่ะ ทานตัวเนี้ยทุกวันครบ15 วันแล้ว แฟนมิวก็ทาน ใช่ เพราะว่ามิวคิดว่าเขาเป็นคนที่ท้องผูกใช่ไหม เราก็ต้องหาสิ่งดีๆให้กับแฟนเรา แล้ว ใครที่แบบ เฮ้ย หล่ออีกเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ได้หล่อนะจ๊ะ ตอนนี้คือกินมาประมาณ อันนี้จะเป็นปีที่2แล้ว ยังไงก็ไปหาลองซื้อกันนะคะ และอะไรดีๆเราก็จะมานำเสนออย่าลืมนะจ๊ะ ตอนนี้เรียกว่ามอสคอลลาเจนนะจ๊ะนี่ กับ ไฟโตวี่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย